มันคือบ่ายสองโมงยี่สิบนาทีแล้วเนาะ ก็จะใช้เวลานะครับ ทีนี้เราก็มาหาที่อ่า
หนูถึงทะเลแล้ว
โอ้โห
ไปขุดทราย
ก็จะพาท่านผู้ชม มาแอวนะครับ มาเที่ยวนี่คลื่นแรงเว้ย เต็มเลย มีที่ว่างอยู่แหละ สวยอะหินนะดูดิ อีกแล้วนานากับยายาย สวัสดีครับ ไบเกอร์ตะลอนไปทั่ว ตอนนี้บ่าวแจ็คขับรถ มุ่งหน้าไปที่ หาดนางรำนางรองนะครับ พอมาถึงที่นะครับท่านผู้ชม ดูฟ้ากะ มืดฟ้ามัวฝนเลยอ่ะ อืม ไม่รู้จะตกหรือเปล่า ตอนนี้เวลาบ่ายสองโมงสิบเจ็ดนาทีนะครับ อย่าเพิ่งตกเลย อย่าเพิ่งตกเลย จะมาอัปเดตมาเก็บภาพบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมนะ จะได้จะได้ตามเบาแจ็คไปเนอะแต่ที่แน่ๆเนี่ยเดี๋ยวเบาแจ็คแวะซื้อไอ้ส้มตำข้าวเหนียวกันเนอะตรงข้างเนี่ยริมทางนี่แหละ รีบนะครับ รีบเพราะว่ามันเวลามันคือบ่ายสองโมงยี่สิบนาทีแล้วเนาะ ก็จะใช้เวลาไปเล่นน้ำก่อนนิดๆหน่อยๆมั่งดูฝนดิอืมกลัวนี่แหละ แต่มาถึงที่ที่นี่แล้วก็ไม่เป็นไรฝนตกก็ไม่เป็นไร ก็ขับเข้าไปนั่นแหละ อืม ตอนนี้บ่าวแจ็คสั่งอ่าส้มตำ ปูปลาร้า เนาะ
ย่างข้าวเหนียว
ไก่ย่างข้าวเหนียว แล้วก็อ่ามีข้าวเหนียว แล้วก็มีเอาไก่แค่นั้นเองนะครับ กิน พอหายอยากนะครับ ไปอีกนิดเดียวนะครับ ก็คือว่าเราพอที่จะขับรถดูวิว ระหว่างข้างทางได้สักพักหนึ่งนะครับ เพลินๆนะครับแล้วนี่แล้วก็อ่าฝั่งซ้ายในหน่วย บัญชาการตรงนี้นะครับ สามารถเข้าไปที่ ท่าเรือหมาจอนะครับ เพื่อที่ไปเกาะแสมสารนะครับ เกาะแสมนะครับ ที่เบาแจ็คเคยทำคลิปนะ ยังไงนะลองไปดูคลิปเก่าๆของเบาแจ็คได้เนอร์ตรงเนี้ยขับเข้าไปข้างในนี้ได้เลย ถ้าไปเที่ยวเกาะนะ เนี่ย ถนนข้างในสวย ยอมรับว่าข้างในสวย หาดนางรำนะครับ มีป้ายสีขาวๆเนี่ย นี่ ไม่รู้ไม่ได้เอารถใหญ่มานานแล้วไม่รู้ว่าเขาเสียค่า เข้าเท่าไหร่นะ แต่มอเตอร์ไซค์ตอนนั้นบอกแจ้เข้ามาฟรีนะครับ ขับตามมาเรื่อยๆเนอะตามเบาแจ็คมาเรื่อยๆเนอะ มาเล่นน้ำทะเลแต่ จะได้เล่นไม่ได้เล่นแล้วก็ลุ้นอีกทีหนึ่ง ไม่ได้มานานเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ทำคลิปบ่อยเหมือนกันหาดนางรำนางรองเนี่ย อ่า นี่เราก็จะจอดตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ ครับอ่ารถยนต์นะครับยี่สิบบาทนะครับท่านผู้ชม
กระบะรถ
ขับเข้ามานิดเดียวนะครับ ระหว่างอ่าตั้งแต่สายถนนสายหลักเข้ามาตรงนี้ก็นิดเดียวนะครับ ทีนี้เราก็มาหาที่อ่า
หนูถึงทะเลแล้วลูก
จอดเลยนะครับ
เหรอ หนูถึงทะเลแล้วลูก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หาดนางรำนางรองนะครับ มันจะมีอยู่สองหาดเขาเลยมีชื่ออยู่สองชื่อนะครับ
นี่น้ำเห็นทะเลไปหนันเดินทะเล
ตรงนี้ก็คือหาดนางรำนะครับข้างในก็คือหาดนางรองนะครับ
น้ำขึ้น
นางรอง
ค่ะน้องน้ำขึ้น น้ำมันขึ้นแล้วลูก
นี่ วันนี้วันเสาร์ วันเสาร์ก็จะมีนักท่องเที่ยว เยอะนะครับ วันหยุดอะเนาะก็จะมีประมาณนี้แต่ถ้าหากท่านผู้ชมอยากจะมาแบบสงบสงบนะ
นี่ นี่ไปแบบนี้เลยไปแบบนี้เลย
เราก็มาวันธรรมดา เนี่ย
นี่
โอ้โห
ไปกุดชาย กุดชายนี่คือ
อ๋อ ทรายไปกัน
แล้วก็กินอาหารน้ำน้ำน้ำ ไม่ต้องกินอาหารน้ำน้ำน้ำนะ
โอ้ย คลื่นก็แรงอยู่นะวันเนี้ย
ค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆ ไป
ค่อยๆไปค่อยๆไป โอ้ น้ำดำปื้อเลย
ให้เขาเล่นทราย
เนี่ย
โอเค
แล้วเธอจัดแจงนะเดี๋ยวฉันพาหลานไป
เดี๋ยว
นี่ขึ้นแรงนะครับวันนี้ขึ้นแรงมาก วันนี้ก็บ่าวแจ็คก็จะพาท่านผู้ชม มาแอวนะครับมาเที่ยวด้วยกัน <laughs> มีความสุขอีกแล้ว ตามมาตามมา นี่บอยแจ็คก็จะพาท่านผู้ชมมาเดินดู ตามชายหาดชายหาดเนาะ ขึ้นแรงเว้ยขึ้นแรงเว้ย โขดหินโขดหินจัดงามมาเหมาะขนาดเลยอ่ะ นี่ ไม่รู้โขดหินตรงนี้มันจะลื่นเปล่า ลื่นไหมอ่ะ เดินขึ้นได้เปล่า เดินขึ้นได้เว้ยเฮ้ย ไม่ใช่ลื่น <laughs> เหมาะแหมแล้ว โอ้โห ขึ้นขึ้นขึ้น วันนี้เหมือนกับมันจะมีพายุอ่ะเนาะ มันจะมีพายุมันเลยมีคลื่นแรงๆอย่างนี้แต่พูดถึงนะน้ำมันก็ยังใสอยู่นะน้ำมันก็ยังน่าเล่นอยู่นะ เนี่ย โอ้ พาท่านผู้ชมมาดูตรงแถวแถวบริเวณหาดสนมั่งนะหาดสนก็จะอ่าร่มรื่นดีนะเนี่ย ดูดิมีนักท่องเที่ยวมานั่งกันเต็มเลย <laughs> มีที่ว่างอยู่แหละ มุน เหมาะเนาะ แถวนี้บริเวณแถวนี้ก็จะมีอ่า เครื่องกิจกรรมให้เล่นอ่ะมีเรือมีร่มชูชีพมีอะไรนี้เราก็ติดต่อกับเจ้าหน้าที่กันเองนะครับใครอยากจะนั่งเรือหรือว่าจะพายเรือ จะเล่นอะไรต่อมีอะไรยังไงอย่างเงี้ย ก็ มาติดต่อกันเองมีห่วงยางนะครับ ท่านผู้ชมเห็นเขาตรงโน้นเปล่าครับตรงนู้นนะบ่าวแจ็คเคยทำคลิปนะบ่าวแจ็คเคยเดินไปถึงจุดนู้นเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ยังไงก็ไปดูคลิปเก่าของบ่าวแจ็คนะ มันจะมีถ้ำอยู่ตรงนั้นหน่อยหนึ่งนะครับถ้ำสวยๆนะแต่ไม่ได้ลึกนะแต่ก็สวยอะตอนนั้นน้ำมันลงนะบ่าวแจ็คถึงไปที่นู่นได้นะ ตรงนี้นะน้ำลงเลยนะตอนที่บ่าวแจ็คมาทำคลิปครั้งก่อนนะ ไปตามบ่าวแจ็คมาอีก มาเดินดูตรงนางยักษ์นะครับนางยักษ์กับอ่าอะไรพระอภัยมณีเหรอครับนี่นะครับ มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้คือหาดนางรองนะครับหาดนางรองอยู่ตรงนี้และตรงข้ามข้ามเขาตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวแจ็คก็จะพาท่านผู้ชมไปดูอ่าหาดนางรำนะครับ แต่บ่าวแจ็คชอบมาอยู่จุดตรงนี้มากกว่าเนี่ยจุดที่ตรงนี้มันแบบโอเคอ่ะ โอเคสำหรับบ่าวแจ็คนะ มี หินเขาสวยนะหินมันออกแบบลายๆแบบเนี้ย สวยดีแต่ก็ระวังระวังล้มนะล้มได้มีมีเข่าแตกแน่นอนนี่นะครับ พระอภัยมณีเป่าปีนะครับ ม้านิลมังกรแล้วก็มี ลา นางยักษ์อยู่ไหนแล้วล่ะ สวยอะหินนะดูดิ เนี่ย โอ้โห พระอภัยมณีแล้วนางยักษ์อยู่ไหนแล้วล่ะ อันนี้ก็นิลมังกรนะครับ อันนี้นี่นี่ รูปเด็ดเออนั่นไงนางยักษ์อยู่นู่นนู่น สวย สวย ว้าว นี่ครับหาดนางรำนะครับมันก็จะอยู่ใกล้ๆตรงนู้นก็เรือจากกีนนฤเบศเลยนะครับท่านผู้ชมตรงนู้นนะ โอ้โหเหมาะ นี่ครับนางยักษ์นะครับ นี่ นี่นี่ แล้วก็นั่นนั่นข้อเหมาะ ไป ไปเล่นน้ำต่อ ว้าสนุกสนุกเออได้เล่นน้ำทะเลอีกแล้วนาน่ากับยายยาย <laughs> อ่ะน้องลงชายหาดลงลงหาดเลยลงลงทรายเลย ว้าวสวยนี่ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร อ่าเดินลงเลยลูกเดินลงฝั่งนี้เออที่ยายยาย นี่ ยิ้มหวานยิ้มหวาน <laughs>